มัลดีฟเปิดท่องเที่ยวแล้วเป็นอย่างไรติดเชื้อพุ่งไหม บทความนี้เอามาจากคุณหมอท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งออฟได้เอาบทความของท่านมาพูดอยู่เป็นประจำ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆให้กำลังใจท่านโดยการที่ไปติดตามท่านกันเยอะๆนะครับก็สังเกตว่าท่านขยันมากในการที่จะนำเสนอในสิ่งที่พวกเราเองก็ได้รับรู้อยู่แล้วว่าโควิดเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เพียงแต่ว่าคนที่ติดตามท่านค่อนข้างน้อยเหลือเกินนะครับ ฉะนั้นก็อยากให้ไปติดตามท่านกันเยอะๆเพื่อให้ท่านมีกำลังใจ ปกติแล้วเนี่ยออฟจะพยายามเอาบทความภาษาอังกฤษมาพูดนะ แต่ว่าเนื่องจากอันเนี้ยออฟขอเอาของท่านมาอ่านจริงๆ เพราะว่าท่านสรุปไว้ได้ดีมากๆ ถ้าจะให้ออฟไปพูดของบทความภาษาอังกฤษนะ มันยากมาก แล้วก็ออฟคงทำได้ไม่ดีเท่าที่ท่านทำแน่ๆนะครับ ก็เลยอันเนี้ยขออนุญาตพูดจากบทความของท่านนะครับ แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมไปติดตามคุณหมอท่านนี้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวเราลงลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับ อันนี้ออฟจะให้ดูเรื่องของโควิดของมัลดีฟก่อนนะครับ มัลดีฟเนี่ยเขาเปิดการท่องเที่ยวนะ ตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคม คือถ้าใครไม่รู้นะมัลดีฟเนี่ยเขาเป็นเกาะเหมือนภูเก็ตนะ นี่นะครับ ก็คือเป็นเกาะเล็กๆนะ อยู่ทางใต้ของอินเดียใกล้ๆกับประเทศศรีลังกานะ ฉะนั้นใครที่ไปเนี่ยก็ขากลับก็คือกลับที่เที่ยวบินพิเศษของสถานทูตไทยในประเทศศรีลังกานะ แต่ขอบอกนิดนึงว่าแพงมาก ฉะนั้นเราไปหากลับที่อื่นดีกว่า นี่นะครับ ก็คือเป็นหมู่เกาะเล็กๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ โอเค กลับมากราฟของเราตอนนี้ มัลดีฟสังเกตนะครับ หลังจากที่เขาเปิดเดินทางเปิดการท่องเที่ยวอ่ะ มันก็มีการติดเชื้อมากขึ้นก็จริงนะ จากก่อนหน้านี้ก็คือประมาณ 18 ถึง 30 กว่าคนต่อวัน ก็กลายเป็น100 กว่าคนต่อวัน ก็จริงนะ แต่ว่าสังเกตว่าการเสียชีวิตเนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะ เรียกได้ว่าเขาเปิดแล้วเนี่ยคุ้ม เดี๋ยวบทความนี้เขาจะบอกนะว่าคุ้มยังไงบ้าง คือเราต้องกล้าๆนิดนึงนะ คือเรากำลังกลัวในสิ่งที่แบบเราวิตกจริตเกินเหตุอ่ะ พอเราเจอจริงๆแล้วเนี่ย เราได้ทำจริงๆแล้วเนี่ย เราจะรู้ว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ครับ ตอนนี้เริ่มเลยนะครับ ตอนนี้มัลดีฟกำลังเปิดการท่องเที่ยวขึ้นเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องครับ ตั้งแต่ 15 กรกฎาคมนะ จนถึงตอนนี้ก็ 2 เดือนนิดๆแล้วนะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาจำนวนนักท่องเที่ยวรายวันณสนามบินเวลาน่า International Airport สนามบินหลักของเขาอ่ะทำจุดสูงสุดใหม่ตั้งแต่เปิดประเทศ ก็ 2 เดือนนะ จาก 8 สายการบิน สายการบินเริ่มมีการทยอยเปิดเที่ยวบินไปยังมัลดีฟเพิ่มขึ้น อย่างเช่น Fly Dubai ก็แนะนำใครที่มาเที่ยวมัลดีฟก็ขอวีซ่านะ ไปต่อที่ดูไบก็ได้ เพราะว่ากลับจากดูไบเนี่ยจะสะดวกกว่า แล้วก็ค่าใช้จ่ายถูกกว่ากลับจากมัลดีฟมาประเทศไทย หมายถึงว่ากลับจากมัลดีฟมาประเทศไทยจะต้องเป็นเที่ยวบินพิเศษที่สถานทูตไทยในศรีลังกาจัด ซึ่งราคาประมาณ 50,000 กว่าบาทอ่ะ แพงมากอ่ะ กลับจากดูไบยังถูกสักกว่าประมาณสักไม่ถึง 20,000 อ่ะ หมายถึงสายการบินพิเศษของสถานทูตไทยที่ดูไบนะครับ ต่อนะครับ ตอนนี้สายการบินเริ่มมีการทยอยเปิดเที่ยวบินไปยังมัลดีฟเพิ่มขึ้น เช่น Fly Dubai เอ้ย อ่านไปแล้วนี่หว่า ได้รับตรา Safe Travel Stamp จาก World Travel and Tourism Council เราทำอย่างนี้ก็ได้นี่หว่า คืออย่างนี้นะ เราอะนอกจากควรจะต้องเปิดให้มากกว่านี้แล้วเนี่ย เปิดเที่ยวบินพาณิชย์ด้วย แล้วก็เปิดรับนักท่องเที่ยวจากประเทศปลอดภัย เอาไม่ได้บอกให้เอาจากทั่วโลกนะ เอาจากประเทศปลอดภัยเนี่ย คือนอกจากเปิดให้มากกว่านี้ แล้วเรายังต้องให้ความมั่นใจกับนักท่องเที่ยว เพราะว่ายังไงเขาก็กลัวนะ ไม่ใช่ว่าเขาอยากจะมาเที่ยวจนตัวสั่นทั้งเมื่อไหร่ ก็คือเขาก็กลัว เราก็ควรที่จะขอการรับรองจากหน่วยงานองค์กรระดับโลกอย่างนี้เขาได้ Safe Travel Stamp จากองค์การการท่องเที่ยวของโลกตรงเนี้ย เขาฉลาดนะ เราควรที่จะทำแบบเนี้ยหาการรับรองจากองค์กรระดับโลกเนี่ย แล้วก็กำลังจะมีเที่ยวบินจากสิงคโปร์และอิตาลีมาเพิ่ม เอ้า สิงคโปร์ใช่ ครั้งที่แล้วคือสิงคโปร์จะเปิดการท่องเที่ยวกับมัลดีฟนะ สิงคโปร์เขากำลังเริ่มนะว่าสิงคโปร์นี่แหละจะเปิดก่อนเพื่อนเลยในแถบ Southeast Asia ของเราเนี่ย จำนวนที่พักและโรงแรมกลับมาเปิดอย่างต่อเนื่อง 94% ของรีสอร์ทจะกลับมาเปิดในเดือนตุลาคม ก็มีเพื่อนๆบางคนบอกว่าตอนนี้เขาอยู่ที่มัลดีฟแต่ต้องระวังว่าโรงแรมยังเปิดไม่หมดตอนนี้ตามข่าวนี้บอกว่า 94% จะเปิดในเดือนตุลาคม 15 ตุลาคมจะเปิดเกสต์เฮาส์กลับมาให้บริการ โอเคก็คือธุรกิจการท่องเที่ยวของเขาอ่ะคงจะฟื้นฟูอย่างเกือบจะเต็มที่แล้วในเดือนตุลาคมนะถือว่าคุ้มมากไหมล่ะเปิดตั้งแต่กรกฎาเนี่ยเราไม่รีบเปิดนะจะมาเปิดเอาเดือนไหนไม่สมมุติว่าเปิดปลายปีมันก็ไม่ทันนะเราต้องเปิดตั้งแต่ตุลาเลยเนี่ยเขาเปิดตั้งแต่กรกฎาแล้วอ่ะกว่าเขาจะ fully 94% อย่างที่บอกเนี่ยนะก็ตุลาก็ตั้งหลายเดือนนะถ้าไม่รีบเปิดมันก็ฟื้นได้ไม่เต็มที่ แต่เราต้องยอมรับว่าการติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เอาให้ดูกราฟไปแล้วนะการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นไม่มากนะ ถึงแม้ว่าเราจะเห็นการระบาดกลับมาเกิดขึ้นในช่วงแรกของการเปิดประเทศแต่มีจุดน่าสนใจคือตั้งแต่เปิดประเทศจนถึงปัจจุบันที่รับนักท่องเที่ยวมากกว่า 20,000 แล้วนะ ของเรานะวันก่อนได้ยินข่าวนะคือ Special Tourist Visa เนี่ยจริงๆจะเอาคนเข้ามาแค่1,000 กว่าคนนะ ในข่าวยังจะบอกอีกนะว่าพวกเราต้องเตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับเตรียมตัวรับนักท่องเที่ยววงเล็บเอาพูดเอง1,000 กว่าคนเนี่ยนะ <laughs> ที่ผ่านมาคนไทยเอ่ยหรือต่างชาติที่เป็นครอบครัวของคนไทยหรือกลุ่มอื่นๆเข้ามา 70,000 กว่าคนแล้วเนี่ยเราไม่คิดนะนี่นักท่องเที่ยวแค่1,000 กว่าคนนะทำอย่างกับเขาเป็นตัวเชื้อโรค แล้วก็คือมีนักท่องเที่ยวเข้ามาตั้งแต่เปิดประเทศกลางเดือนกรกฎาเนี่ย 20,000 รายมีนักท่องเที่ยวติดเชื้อสะสม18 รายเท่านั้นเองโดยแทบทั้งหมดเกิดขึ้นก่อนมัลดีฟจะมีนโยบายให้ใช้ใบตรวจโควิดเป็นลบก่อนเข้าประเทศเมื่อ10 กันยาคือหมายความว่าเขาเปิดกลางเดือนกรกฎาแต่ช่วงแรกๆเขาเปิดหมด ไม่ต้องใช้ใบตรวจโควิดหลังจากนั้นตั้งแต่เปิดกลางกรกฎาจนถึง10 กันยามีคนนักท่องเที่ยวติดเชื้อแค่18 รายแล้วหลังจากนั้นก็ให้ใช้ใบตรวจโควิดก่อนเข้าประเทศพนักงานโรงแรมติดโควิดสะสมราวๆ30 รายแค่นี้นักท่องเที่ยวต่างชาติติดโควิด -19 จากมัลดีฟ2 รายกรณีนี้ตรวจพบเพราะว่าสายการบินบังคับให้ตรวจอีกครั้งหนึ่งก่อนกลับประเทศแค่2 รายแถมมาตรวจเจอเอาตอนก่อนกลับประเทศด้วย การระบาดส่วนใหญ่เกิดขึ้นกับกลุ่มผู้ใช้แรงงานระดับล่างจากต่างประเทศ เช่นอินเดีย บังคลาเทศ และเนปาล เป็นกรณีเดียวกับที่ระบาดในสิงคโปร์ นี่ก็เป็นคำตอบว่าทำไมสิงคโปร์เขาถึงการระบาดสูง แต่การระบาดสูงเนี่ย แต่การเสียชีวิตของสิงคโปร์แค่ 27 คนนะ มีคนติดเชื้ออยู่ประมาณเกือบ 60,000 นะ เยอะมากการติดเชื้อแต่ว่ามันเป็นการติดเชื้อเพราะว่าจากผู้ใช้แรงงาน เพราะว่าที่อยู่ของเขาว่ามันอัดกันไง มันแออัดน่ะ ไม่เหมือนคนธรรมดาไง ฉะนั้นก็เลยติดเชื้อจากกรณีนั้น แต่การเสียชีวิตแค่ 27 คน อย่างที่ย้ำอีกทีหนึ่งว่าติดเชื้อเยอะไม่ได้หมายความว่าจะเสียชีวิตเยอะนะครับ ปัจจุบันแนวโน้มการระบาดค่อนข้างคงตัว โดยผู้ติดเชื้ออยู่ที่ราวๆ 80 ถึง 120 รายต่อวัน เพิ่มขึ้นมารวม 7,000 รายตั้งแต่เปิดประเทศ และมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นมา 18 รายเท่านั้นเอง อยู่ระหว่างการรักษาในโรงพยาบาล 107 ราย ถือว่าคุ้มมาก แล้วก็การท่องเที่ยวกำลังจะฟื้นขึ้นเรื่อยๆ โดยทางรัฐมนตรีการท่องเที่ยวของมัลดีฟส์กำลังดำเนินการฟื้นภาคการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องครับ เชื่อว่าจะได้เห็นความคืบหน้าออกมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยครับออฟคิดว่ามันอยู่ที่ความกล้าของผู้นำเราไม่โทษประชาชนละกัน เพราะว่าประชาชนเนี่ยเขาได้รับข้อมูลที่ผิดๆมาตั้งแต่ต้นนะ มันอยู่ที่ความกล้าของผู้นำ ในเมื่อผู้นำของเราเนี่ยเขาไม่กล้า เขาจิตตกกับโควิดเนี่ย แล้วประเทศก็เลยแย่ตามไปด้วย แต่เอาพูดถึงผู้นำเนี่ยเอาไม่ได้หมายถึงใครนะ ฉะนั้นบางคนอาจจะเชียร์ท่านผู้นำอยู่ คือเอาอาจจะหมายถึงผู้ว่าททท.ก็ได้ อาจจะหมายถึงรัฐมนตรีการท่องเที่ยวก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงใครก็ได้นะ คำว่าผู้นำของออฟเนี่ยนะ เนี่ยดูสิครับ ก็มีคนที่มากดไลค์เนี่ยเท่านี้เท่านั้นเอง ออฟก็เลยคิดว่า เอ้ย เรามาช่วยกันให้กำลังใจคุณหมอเขาดีกว่า เขาออกบทความบ่อยมากเลยนะ สุดท้ายนี้นะครับ ออฟยังรู้สึกนะว่าประเทศของเราเนี่ยพยายามอั้นใช่ไหม อั้นก็คือว่าไม่อยากให้มีการเสียชีวิตรายใหม่ หรือการติดเชื้อรายใหม่ ซึ่งอย่างที่บอกนะว่าไม่มีใครอยากให้มีคนเสียชีวิตนะ แต่ออฟยังกังวลอยู่ว่าไอ้การอั้นของเราเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะระเบิด คือระเบิดคือเศรษฐกิจเนี่ยระเบิดแน่ ถ้าไม่รีบเปิดเนี่ยระเบิดแน่ คนตกงาน คนอดอยากเนี่ย คืออันนั้นอ่ะเศรษฐกิจระเบิดแน่ เราอาจจะเห็นคนฆ่าตัวตายมากขึ้น เพราะว่าไม่มีจะกิน แต่ว่าไอ้ที่เราจะระเบิดอีกอย่างหนึ่งก็คือการเสียชีวิตจากโควิด เพราะว่าเราพยายามอั้นเนี่ย คืออั้นจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งอั้นไม่ไหวเนี่ย ออฟยังกังวลว่าจะมีคนเสียชีวิตจากโควิดเพิ่มขึ้นอย่างมากจากสาเหตุอื่นที่เราไม่คาดคิด เพราะเราพยายามอั้นไง เราพยายามไม่ให้มันเกิด พยายามไม่ให้มันเกิด แต่ถึงจุดหนึ่งที่มันจะเกิดเนี่ย มันจะระเบิดขึ้นมาเลย เพราะว่าเราพยายามแบบปิดบังอะไรบางอย่างอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือออฟยังกลัวแบบนั้น ซึ่งบังเอิญว่ามันอาจจะมีผลกระทบกับพวกเราที่ฟังอยู่ด้วยนี่ไง ที่เราเสียดายว่าเราเข้าใจแท้ๆนะ แต่ว่าเราก็กลับแต่ทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าได้แต่ภาวนาว่าไอ้การอั้นเนี่ย แล้วก็มันมาระเบิด มีคนติดเชื้อ มีคนเสียชีวิตเยอะที่หลังเนี่ย ขออย่าให้มันเกิดขึ้นเลย แต่ออฟยังกังวล ทำไมออฟถึงคิดว่ามันอาจจะมีการอั้นแล้วมันระเบิดทีหลัง ลองนึกถึงว่าสมมุตินะ เราเป็น คนที่แบบไม่กล้าใช้เงินดีกว่าอ่ะไม่ได้บอกว่าประหยัดนะไม่กล้าใช้เงินเราก็พยายามไม่ค่อยได้ใช้นะเขียมมากเลยมาตลอดชีวิตเลยนะคือไม่ได้บอกว่าผิดนะแต่ว่าเป็นแบบการทำด้วยความกลัวไงก็พยายามเขียมมาตลอดชีวิตไม่ยอมใช้เงินใดๆทั้งสิ้นเก็บฝังตุ่มเอาไว้เก็บฝากบัญชีธนาคารเอาไว้ไม่ยอมทำอะไรทั้งสิ้นแต่พอถึงวันหนึ่งที่เราเกษียณปุ๊บเนี่ยคือคนเกษียณบางคนเขาก็แบบอยากจะทำธุรกิจของตัวเองไงเขาก็เลยเอาเงินของเขาอะไปลงทุนธุรกิจปรากฏว่าเจ๊งปรากฏว่าโดนหลอกกลายเป็นว่าที่ผ่านมาแม้แต่สตางค์เดียวก็ไม่อยากจะเสียแต่พอมาเสียทีนึงเนี่ยเสียทีนึงเกือบหมดตัวเพราะว่าความผิดพลาดในตอนแก่เพราะว่าไม่มีประสบการณ์ชีวิตมากพอเพราะว่าประหยัดอย่างเดียวคือกลัวความผิดพลาดไม่ยอมรับความผิดพลาดใดๆเลยทั้งสิ้นอันนี้คือเรื่องของการเงินซึ่งออฟก็ได้แต่หวังว่าไอ้ที่ออฟคิดเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นคงจะไม่ได้มีการระเบิดเกี่ยวกับเรื่องของการติดเชื้อพุ่งการเสียชีวิตจากโควิดในประเทศไทยในภายหลังเพราะว่าเราพยายามอั้นเราพยายามไม่ยอมรับความจริงคือหวังว่าจะไม่เกิดขึ้นครับก็เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ